สวัสดีค่ะอีกครั้งนะคะนักเรียน สำหรับวิชาพระพุทธศาสนานะคะ วันนี้เราจะศึกษากันถึงเรื่องพระไตรปิฎกนะคะ นะคะเรามาดูความหมายของคำว่าพระไตรปิฎกกันนะคะ พระไตรปิฎกนะเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของพุทธศาสนาเรามาดูทีละตัวกันนะคะทีละคำนะคะ คำว่าพระ หมายถึงประเสริฐ ไตรนักเรียนคะคำว่าไตรบางครั้งนะคะนักเรียนอาจจะพบเห็นคำว่าไตรนะเขียนแตกต่างกันเช่นคำว่าไตรที่เขียนด้วยต่อเต่ารอเรือไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะใช้กับพระรัตนตรัยเป็นต้นนะคะ ส่วนคำว่าไตร ในพระไตรปิฎกนะคะจะใช้ไม้มลายต่อเต่ารอเรือนะคะ อันนี้ทั้งสองตัวนะคะ มีความหมายว่าสามนะคะส่วนคำว่าปิฎกหมายถึงคัมภีร์หรือตำรา รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะคัมภีร์อันประเสริฐสามหมวดนั่นเองค่ะลูกคือความหมายของพระไตรปิฎกนะคะ มาดูองค์ประกอบของพระไตรปิฎกกันนะคะ พระไตรปิฎกถูกจำแนกออกเป็นสามหมวดนะคะประกอบด้วยพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎกหรือพระสูตรนั่นเองค่ะลูก และก็พระอภิธรรมนะคะ พระวินัยหรือพระวินัยปิฎกนะคะเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยกฎระเบียบของพระภิกษุนะ หรือศีลต่างๆของพระภิกษุนั่นเองนะคะ พระสูตรหรือพระสุตตันตปิฎกเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยคำสอน นะ เป็นพระธรรมเทศนาที่เกี่ยวกับเรื่องนิทานชาดก นะเดี๋ยวกูขอทำความเข้าใจกับนักเรียนนิดนึงนะคะอันคำว่าชาดกเนี่ยนะมันไม่ใช่นิทาน นะที่แต่งขึ้นมาและเล่าเกี่ยวกับคุณงามความคุณธรรมความดีหรือการบำเพ็ญความดีของพระพุทธเจ้า นะคะ ในอดีตชาติไม่ได้แต่งนะคะแต่เป็นการที่นะพระพุทธเจ้าในภพภูมิสุดท้ายก่อนปรินิพพานเนี่ยพระองค์ทรงวิปัสสนาญาณนะคะแล้วก็ระลึกชาติภพภูมิที่ผ่านมาได้ นะจากนั้นพระองค์ก็นำเอาภพภูมิที่พระองค์ทรงระลึกได้เนี่ยนำมาสอนแก่สาวกของพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะพระไตรปิฎกไม่ได้หมายถึงนิทานนะซึ่งก็แต่งขึ้นมานะคะแต่เป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ต่อไปนะคะ พระอภิธรรมปิฎกนะเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมหลักธรรมล้วนๆนะไม่มีองค์บุคคลหรือนิทานประกอบใดๆนะคะลูกนะเดี๋ยวครูขอขยายความนิดนึงนะคะลูก พระอภิธรรมปิฎกเนี่ยนะคะ มันเป็นหลักธรรมเนื่องจากเป็นหลักธรรมล้วนๆนะคะ คนที่ศึกษาจะต้องเข้าให้ถึงนะคะคนที่ฉลาดและมีปัญญานะคะจึงจะเกิดปัญญาดวงตาเห็นธรรมหรือธรรมะจักษุเท่านั้นนะคะลูก มาดูความสำคัญของพระไตรปิฎกกันค่ะลูก พระไตรปิฎกคือคัมภีร์ที่รวบรวม พระธรรมวินัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงได้ตรัสไว้ การศึกษาพระไตรปิฎกนะคะที่เราศึกษากันทุกวันนี้นะลูกจึงถือว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปหรือคงอยู่ต่อไปนั่นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูคัมภีร์ของศาสนาต่างๆกันบ้างนะคะ นักเรียนคะ ศาสนาสากลจำได้ไหมที่ครูบอกลงไปว่านะศาสนาสากลที่มีทั่วไปทั่วโลกนะคะนับถือกัน นะโดยกระจัดกระจายอยู่ประเทศต่างๆนะคะ มีทั้งหมดห้าศาสนาคือพราหมณ์พุทธคริสต์อิสลามซิกนะคะทีนี้เรามาดูคัมภีร์ของแต่ละศาสนากันนะคะลูก อ่า เริ่มด้วยคัมภีร์อัลกุรอานนะคะเป็นคัมภีร์ของศาสนาอิสลาม <coughs> ขอโทษลูก ที่รวบรวมหลักธรรมคำสอนไว้นะคะอันประกอบด้วยหลักศรัทธาหกประการปฏิบัติห้านะถ้าจะจำให้ง่ายๆนะคะลูกหลักการขี้โกงจำนั่นเองนะ ใช้หลักจำดังนี้นะคะลูกปฏิบัติห้าศรัทธาหก ลองใหม่อีกครั้งสิคะ ปฏิบัติห้าศรัทธาหก อย่าดูเฉยๆนะคะลองพูดตามไปนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูนะคะหลักปฏิบัติห้าประการ นะประกอบด้วยทำทุกวันปฏิญาณละหมาดทำทุกเดือนคือการซะกาตทำทุกปีคือการถือศีลอดหนึ่งชีวิตคุณธรรมคือฮัจญ์นั่นเองนะ อ่ามาดูค่อยๆไปช้าๆนะคะเมื่อสักครู่นี้หลักการจำนะคะเดี๋ยวในชั่วโมงครูจะพาให้หนูท่องจำไล่จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีนะคะแล้วก็จากปีเป็นหนึ่งชีวิตนะ ในหนังสือก็อาจจะไม่เรียงนะคะแต่ครูรักเอามาเรียงให้หนูใหม่นะ ทำทุกยันทำทุกวันขอโทษนะลูกทำทุกวันปฏิญาณละหมาด คำว่าปฏิญาณคือการปฏิญาณตนนะคะ ว่าจะมีพระอัลเลาะห์เป็นเทพเจ้าองค์เดียวหรือจะนับถือพระอัลเลาะห์เพียงองค์เดียวเท่านั้นนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการละหมาดนะคะ ละหมาดก็คือการนะ การทำความเคารพพระผู้เป็นเจ้าคืออัลเลาะห์นั่นเองนะคะลูก อันนี้คือทำทุกวันนะคะ ต่อไปนะคะการซะกาตนะชาวมุสลิมเนี่ย ก็จะมีการนะ มีข้อตกลงหรือข้อจำกัดของเขาว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีการนะ แบ่งสมแบ่งทรัพย์สินนะคะไว้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะ โดยคิดเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะของรายได้ที่มี นะเพื่อไปช่วยเหลือผู้อื่นเราเรียกว่าซะกาต จะต้องมีการซะกาตทุกเดือนหรือบริจาคทรัพย์ให้แก่ผู้อื่นทุกเดือนคำว่าผู้อื่นในที่นี้หมายถึงว่าคนที่นับถือศาสนา อิสลามเหมือนกันนะคะ สองแล้วนะทำทุกเดือนคือการซะกาต ทำทุกปีคือการถือศีลอดการถือศีลอดนะคะก็คือการที่นะชาวมุสลิมเนี่ยฝึกการอดทนนะโดยจะไม่ดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารนะตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกดินนะคะถึงจะรับประทานอาหารได้นะคะ และถ้า กรณีที่นะไม่อยากจะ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 โหยหิวหรือทรมานมากเนี่ยก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นหรือก่อนที่จะสว่างเนี่ย เขาก็จะรับประทานอาหารก่อนนะคะลูกเพราะหลังจากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการรับประทานอะไรอีกเลยแม้แต่น้ำลายยังไม่กลืนกันเลยค่ะลูกอันนี้คือการถือศีลอดนะคะโดยปกติจะทำกันนะในช่วงเดือนรอมฎอนหรือเดือนรอมฎอนประมาณเดือนเก้าหรือเดือนสิบนักเรียนคะเขาจะดูตามปฏิทินของ มุสลิมนะคะฮิจเราะห์ศักราชนั่นเองนะคะแต่โดยปกตินะคะจะมีการประกาศนะในทางทีวีนะลูกจะมีการประกาศทางทีวีนะคะว่าเราจะเริ่มถือศีลอดแล้วนะนะคะโดยท่านจุฬาราชมนตรีนะคะลูกเสริมให้นะคะตรงนี้ครูเสริมให้เดี๋ยวในชั่วโมงครูจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำทุกเดือนคือการซะกาตทำทุกปีคือการถือศีลอดอ่ะทุกปีแล้วนะหนึ่งชีวิตควรทำคือฮัจญ์นะคะ คำว่าฮัจญ์คือการที่มุสลิมนะคะจะไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือไปยังดินแดนประสูติของท่านนบีมูฮัมมัดนะคะ สถานที่ประสูติคือกรุงเมกกะไงคะจำได้ไหมกรุงเมกกะกะว่าจะเกิดเมดีนะอัตสรู้แล้วนะนะสองเมืองนี้ต้องต้องจำให้ขึ้นใจนะคะลูก กรุงเมกกะนะคะสถานที่ประสูตินะจะมีนะสถานที่ที่เขาให้ร่วมเป็นพิธีฮัจญ์ร่วมกันแต่มีข้อแม้ว่านะมุสลิมคนใดทั่วโลกถ้าไม่มีทรัพย์สินหรือเงินทองเพียงพอที่จะซื้อเครื่องบินไอ้ซื้อตั๋วเครื่องบินขอโทษนะลูกซื้อตั๋วเครื่องบินเพราะจะต้องเดินทางไปที่นะ ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะยังกรุงเมกะนะคะถ้าไม่มี เงินหรือรายได้ไม่เพียงพอไม่จำเป็นต้องไปก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ากรณีที่ไม่ ร่างกายไม่สมบูรณ์เพียงพอนะคะคือเจ็บป่วยก็ไม่ต้องไปนะคะเพราะต้องไปอาจจะไปเป็นไงคะ ไปกลายเป็นภาระของที่นั่นเพราะว่าต่างคนต่างไปคนเยอะมากนะลูกพิธีฮัจญ์หลังจากถือศีลอดแล้วนะคะ พ้นเดือนรอมฎอนหรือเดือนรอมฎอนแล้วนะถึงจะไปร่วมกันประกอบพิธีฮัจญ์เพื่อระลึกถึงท่านนบีมูฮัมมัดนะคะซึ่งเป็นศาสนทูตนั่นเองค่ะลูก ในชีวิตหนึ่งชีวิตของมุสลิมควรทำ ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าใครได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะก็จะถือว่าเป็นผู้ที่เป็นมุสลิมโดยสมบูรณ์ นะแล้วถ้าผู้ชายที่ไปร่วมพิธีฮัจญ์แล้ว นะจะมีคำว่า ฮัจญีต่อท้ายเช่นสมชายฮัจดีส่วนผู้หญิงจะมีฮัจยะนะเช่นสมศรีฮัจยะนั่นเองนะคะอันนี้คือบ่งบอกว่าได้เป็นมุสลิมโดยสมบูรณ์หลังไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ กรุงเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะลูก ต่อไปเป็นหลักศรัทธาหกประการนะคะ ประการที่หนึ่งคือศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์นะคะ ประการที่สองคือศรัทธาในบรรดาเทวทูตเทวทูตนี่เป็นวิญญาณนะลูกที่จะนำเอาโองการของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะคะคือพระอัลเลาะห์เนี่ยมาให้อย่างเทวทูตคือบรรดานบีนะหรือนบีมูฮัมหมัดนั่นเองนะ เทวทูตนะซึ่งเป็นวิญญาณเราจะเรียกว่ามาลาอิกะฮะ นะส่วนศาสนาทูตเราเรียกว่านบีนะคะหรือเลาะศูนย์นั่นเอง นะ อย่างที่ห้าคือการศรัทธาในวันสิ้นโลกนะเมื่อสรรพสิ่งเกิดขึ้นมานะ ก็จะถูกทำลายล้างได้ด้วยเช่นกันนะวันใดที่ถึงวันเป็นวันที่พระเจ้าเป็นวันเป็นวันที่พระเจ้ากำหนดให้เป็นวันสิ้นโลกเราต้องศรัทธาในวันนั้นศรัทธาแปลว่าอะไรคะความเชื่อนั่นเองนะคะ ศรัทธาในกฎสภาวะของโลกหรือลิขิตของพระเจ้าอันนี้คือศรัทธาหกประการนะคะลูก ทีนี้มาดูคัมภีร์ของศาสนาคริสต์นะคะศาสนาคริสต์คัมภีร์ไบเบิลนะคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเป็นวจนะของ พระเยซูนะคะซึ่งชี้แนวทางให้มนุษย์พ้นจากการ พ้นจากบาปนั่นเองพระเยซูเนี่ยพระองค์ทรงประสูติขึ้นมาเพื่อไถ่บาปให้มวลมนุษย์นะคะลูก
ค่ะ ต่อไปนะคะคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะลูก อ่า สำหรับคัมภีร์เก่าแก่ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ได้แก่คัมภีร์ นะคะคัมภีร์พระเวทนั่นเองอ่ะลูก ซึ่งประกอบด้วยนะฤคเวท เป็นบทสวดสรรเสริญเทพเจ้านะคะยชุรเวทคือบูชายัญนะลูก ส่วนสามเวทคือใช้สำหรับในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนะ สุดท้ายนะคะ อาถรรพเวทเป็นบทสวดในพิธีแก้ไสยศาสตร์ต่างๆนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะคัมภีร์ของศาสนาต่างๆนะ ก็ครบ ตามบทเรียนแล้วนะคะ ถ้านักเรียนสงสัยอะไรนะคะพรุ่งนี้นะ เมื่อเจอกันให้นักเรียนถามได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง นะ งานสำหรับวันนี้นะคะ ท้ายบทเรียนค่ะลูก ทำท้ายบทเรียนนะคะ ในเรื่องของคัมภีร์ของศาสนาต่างๆนะคะ ให้ด้วยจากนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา เรามาตรวจร่วมกันก่อนจะขึ้นบทเรียนใหม่นะคะลูก วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลูก สวัสดีค่ะ